สวัสดีครับบ่าวบอยคนเสื้อชาแนลครับ มื้อนี้พาพี่น้องเขาดงครับผมเขาดงหาเห็ดครับผมพี่น้อง ดอกงามๆครับ ครับผมดอกนึงพี่น้องผม คนหลายหลายพี่น้อง เขาเจ้ามาแต่เช้าครับ บ่าวบอยเพิ่งมาฮอดครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันอีกครับ บ่าวบอยเพิ่งเข้ามาครับพี่น้องผม ให้เพิ่นเอาเห็ดครับ จะเอาแตกหมดพี่น้องผม นี่ดอกนึง พี่น้องตามมาครับ โอ้ ฮะ เอาอยู่ ก็เก็บอยู่ นั่นละเก็บเอาโลด ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ช่องของบ่าวบอยนี่ด้วยครับพี่น้องผม พี่น้องครับ ของบ่าวบอยนี่ด้วยครับช่อง บ่าวบอยคนใจชาแนลครับผม ที่วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับ การเป็นอยู่ครับการหาอยากหากินครับ ตามฤดูกาลครับผมพี่น้อง
เก็บมาเฮ็ดมันก็กินเบิดเลย
สวัสดีครับผมพี่น้อง มาพอมาพอแล้วครับผม หมูบักใหญ่หนึ่งพี่น้องผม ของมักของมักบ้าบอยครับ
หลังจากเก็บเห็ดแล้วเราก็สิไปหาหน่อไม้เก็บ
พุ่นนะครับผมพี่น้องที่ห้อยดินเก็บฟังพุ่นครับ
โจ้ถ่ายอยู่บ้านไปหาหน่อไม้
อืม เป็นโมเป็นโมเลยพี่น้องผม มาพุ่นทางนี้ครับผมพี่น้อง โอ้
แม่นจริง
โอ้ พี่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 น้องผม คนบ่เขาครับคนบ่เขา พี่น้องเพิ่นว่าเขาครับดงนี่ ต้มอัดใส่ถุงใส่หยังไว้จะกินก็ได้ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเราข้างล่าง
เวิร์ดครับเฮ็ดเป็นของคนท่ามเพิ่งยังก็เอาครับ
พี่น้องเป็นหมูเป็นหมูเลยครับ โอ้ สุดยอดสุดยอดคลิปเห็ดน้ำกันครับผมพี่น้อง ผมไปเพิ่งทั้งปุ่นครับผม นี่ครับผมเก็บเห็ดน้ำกันครับผม พี่
หาอยู่ฟังครับ
มาครับผมพี่น้องเก็บเห็ดน้ำกันเด้อ
กินแบบนี้นะครับใส่ในเฮ็ดกับเมียมาแล้วครับ ไปหาใหม่ต่อครับ
เก็บหมูนี่ก็สิออกเมื่อแล้วครับผม ได้แล้วครับบัดนี้ ทิ้งใจเลย โอ้เพียงว่าดินเต็มกระตาแล้วพี่น้อง
เอ็มกระตาแล้วพี่น้อง
เก็บเห็ด มันจังได้ได้เต็มกระตา
บัดสิว่าพอครับ
พี่น้องครับมาดอกงามเด้อพี่น้อง ดอกงามทั้งนั้นเลยครับ ออกสุดนี้ก็ไม่ได้ออกอีกได้พันครับผมคันฝนบ่ตกเลงอีกครับ ฝนบ่ตกแล้วพี่น้อง มนมนมนพี่น้องผม
ซ่อนครับพี่น้องซ่อนกันบ้าง
นะครับนี่ดอกงามเลย โอ้ขากระงามพี่น้อง หาสมัตตันดีเหพี่น้องผม เก็บเห็ดเผิ่งน้ำกันครับ โคตรโพอีหลีครับผมพี่น้อง
ต้องขายอยู่เธอมากเลยคนนี้
โพดโพอีหลีโพดโพอีหลี โอ้ หลาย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 ครับผมพี่น้อง เก็บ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 โอ้ตาย น้ำกันครับผม โอ้พี่น้องกัน ข้าเจ้าพ่อนี่ บ่เหลือครับผมพี่น้องเห็น ข้าเจ้าไปขายครับโลละสี่สิบบาทครับ
พี่ต้องกันครับพี่น้องครับ
บ่ได้ว่าเอาเด้อครับผมบ่บ่อยบ่ได้ว่าเอาอีหลีครับ ของแท้และแน่นอนครับ มาครับผมพี่น้อง เก็บเก็บเห็ดน้ำกันครับ
เฮ็ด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 
น้ำกันไปยาวๆครับผมพี่น้อง โอ้ โอ้พี่น้องพูด ดอกเห็ด
ถึงข้ามเฮ็ดถึงเฮ็ดถึงเขาเอาเบิดครับเลย มาบออยู่ฟัง เฮ็ดมันงับงับ
กำลัง กำลังหมุนพี่น้องผม
ปวดห่วงแล้วครับ
โอ้ย กำลังหมุนครับ
ปวดห่วงแล้ว
ปลาแขบครับผมพี่น้อง ปลาแขบปลาแขบครับ โอ้ไม่หน่อยครับผมพี่น้อง ปิดหมูเลยพี่น้องผม เก็บใส่ตาเก็บใส่ตาไปเลยพี่น้อง กำลังที่เถาครับผมพี่น้อง กำลังเถา
ไม่ท่านจะทายเลย
เพราะท่านได้เถาแต่กำลังอันนี้
ไม่หลายเลย นี่คือคือเขาสั่งเรื่องของจริง
โอเคพี่น้อง
ขา
ดอกเห็ด
เป็นของดีก็มีจริงๆขาสั่นมา ขาบาดเบิด
เก็บให้ผมคุ้มกันครับพี่น้องผม
เลย เกิดเอาเอาเบิดครับ ส่งขึ้นที่ส่งส่งส่ง
เจียวพริกผง ตำเจียวสมๆพี่น้อง
อืม
คุย จิ้มจิ้มเลยครับ
ซ่อน
โอ้หกหลายพี่น้องผม พี่น้องคนก็หลายหลายครับมือนี้ มือนี้เป็นมือที่สองครับที่เขามาเก็บเห็ดครับผมพี่น้อง สวัสดีพี่น้องเมื่อสุขุสุขคนเด้อครับผมที่เขามารับชม
ที่กันครับ
เขามารับชมเป็นกำลังแรงใจครับ เก็บเห็ดน้ำกันครับผมพี่น้อง มือนี้เอาเห็ดเพิ่ง สิเต็มตาหรอกพี่น้อง นี่ครับว่าเก็บเห็ด มือที่สองนี่เขาว่าเก็บเห็ดเราก็ว่าสิไปหาหน่อไม้ต่อครับมาแต่เช้าครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ขาเห็ดตีครับผม พี่ห้อยดินห้อยห้องมาใส่แล้วครับเต็มแล้วว่าสันครับ โอ้ พี่น้องครับพูดนะครับ พูดนะครับ ดอกแบบแบบงามพี่น้อง พอตรงนี้ครับผมพี่น้อง โอ้เมื่อยพี่น้อง เมื่อยเมื่อยครับ บวยบวย แต่ว่าได้เห็ดเผิ่ง ได้เห็ดเผิ่งนี่ก็ พอใจแล้วครับผมพี่น้อง ออกมาเบิ่งเห็ดตะเศร้าครับ ในหมู่นึงครับ พี่หัวดินเต็มตาแล้วครับผมพี่น้อง พอคนแบบหลายเลยครับ มันบ่หมุนกับบ่พอครับผมพี่น้อง นะครับ นี่จะดอกงามๆครับผมพี่น้อง ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้หน่อยเด้อครับผม วันที่สองของการหาเห็ดกลับไปนี่ก็สิไปกินข้าวครับ ปั้นกินข้าวก็สิไปหาหน่อไม้ต่อครับผมพี่น้อง
เอาไว้เต็มตายัง
ฟังอยู่
ใส่อยู่นะ
อู้พี่พี่น้อง ดอกงามครับ เก็บเก็บเก็บเห็ดน้ำกันครับ ผู้เฒ่าบางคนเป็นกำมักกินเสียเด้อครับผมพี่น้อง เก็บเอาทุกนั้นนะ พี่ให้ดิน พี่ให้ดินหล่นตาเลยพี่น้อง โอ้ ที่เฮียครับใส่ตาบาบอยครับ หัวดีครับผมพี่น้อง เพิ่นมาตาหน่อย คนก็ตามสีเฮียครับบ่แม่นหยังหรอกครับ
หลาย
เสียดายครับผม มาได้ อืมเดี๋ยวเราครับ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่องของบ่าวบอยคนใช้ชาแนลของพี่ฮอดินที่อีสานนี่ด้วยครับผมพี่น้องครับ ครับ ตาพี่ฮอดินครับ
ครับ
ของบ่าวบอย
สรุปผลงานมือนี้ครับ
มือที่สองครับ ของบ่าวบอยครับมาหาเห็ดมือนี้ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับผม
กดติดตามครับ
สวัสดีครับ ออกเมื่อแล้วครับผม
แข็งแรงอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนครับเดี๋ยวไปหาหน่อใหม่ต่อครับพี่น้องสวัสดีครับ